ນີ້ ຕົວບັກໃຫຍ່ໆ เต็ม ປາກາໄຖເຕັມເນາະ ໄຖເຕັມແລ້ວມັນຈະ ເລີຍ ເອົາມາປັບ ປັບ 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 ປັບ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຂ້າພະເຈົ້າຕັດສິນໃຈນອນບ່ອນນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທີ່ນີ້ມັນຈະເປັນທີ່ນະມີນ້ຳພີ່ນ້ອງ ມັນຈະມີນ້ຳ ແລ້ວກໍເວລາເຮົານອນ ຫຼືວ່າເຮົາເຮັດຫຼັງຄາກາງຄືນແລ້ວມັນຈະເຢັນສະບາຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຊິຕໍ່ນ້ຳຢູ່ນີ້ ເຮົາໄປວ່າຊິສ້າງທີ່ພັກຊົ່ວຄາວຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເຮົາສ້າງທີ່ພັກແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິໄປຫາຂອງກິນ ແລ້ວກໍຊິໄປລ່າສັດ ໄປຍິງນົກພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊ່ວຍກົດຕິດຕາມໄປ. ອາກາດເຢັນພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ເຮົາຊິໄປຕັດ โอเคประมาณนี้พี่น้อง แบบนี้เราฝนก็สามารถฝนตกเราก็สามารถอยู่ได้พี่น้อง นอนอยู่ข้างล่างนี่ ใบตอง งามๆแบบนี้พี่น้อง แนวนี้แล้วมันฝนตกเรามันจะ อยู่สบายแล้วก็มันจะเย็นพี่น้องนะ ข้างล่างนี่มันจะมีน้ำอยู่นี่พี่น้อง น้ำอยู่นี่ก็เขาสิต่อน้ำใส่แบบนี้แล้วก็ เวลาเขา นอนแล้วก็เขาอยู่ข้างล่างนี่มันจะ สบายพี่น้องนะ สุดยอดเลย <coughs> กินข้าวแล้วก็สิไปหาของกินพี่น้อง นี่ <laughs> เขาใส่น้ำพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง กินข้าวใส่น้ำนี่มันจะเย็นพี่น้องเนาะ ເຮົາຊິອັນນະ ເອົາເຂົ້າມາໜຶ້ງໃສ່ອັນນະ ນີ້ ໃສ່ແບບນີ້ແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາແຊ່ນ້ຳໄວ້ປະມານ 1 ວັນແລ້ວ ກາງຄືນເຮົາມາ ເຮົາຊິມາຕົ້ມກິນພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ປະມານນີ້ແລ້ວກໍຊິເອົານ້ຳ ເອົາຕົວນີ້ມາປະໃສ່ນີ້ ປະໃສ່ນີ້ແລ້ວກໍປະມານອັນນະ ປະມານ 1 วันพี่น้อง ถ้าว่าเข้ามัน <coughs> ฟูแล้วก็สิมาอันน่ะ เผากินมันจึงสุกพี่น้องเนาะ พี่น้อง ข้าพเจ้าสินะ ตัวนี้จะเป็นอันน่ะ ตัวตุ่นพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าสิอันน่ะ ไปต่อตุ่นเบิ่งพี่น้อง มันจะอยู่นะ กอไผ่นี่ พี่น้อง ยิงได้ตัวอุ่นเนาะ นี่ตัวบักใหญ่ๆ เต็มประกาศไถเต็มเนาะ ไถเต็มแล้วมันจะบกพี่น้อง ตัวโคตรใหญ่เลยพี่น้อง เข้าไปยิงรูนี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆ พี่น้อง พี่น้องเนาะ แถวนี้มันบ่มีฟืนพี่น้อง มีแต่ไม้ไผ่ เฮาสินะ <coughs> ไปเผาตัวตูนเนาะพี่น้อง ตัวอุ่นเนาะพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่ เพราะว่าคืนนี้เฮาบ่ได้นอนเนาะ เพราะว่า <coughs> ได้อุ่นตัวหนึ่งแล้ว ตัวบักใหญ่ๆ แล้ว เฮาสิเมือบ้านเนาะ ถ้าว่าบ่ได้เฮาสินอนพี่น้อง แต่คืนนี้มันได้ตัวหนึ่งแล้วคุ้มค่าแล้ว เฮาก็สิเมือบ้านแล้วพี่น้อง แต่เฮาลงไปใต้พุ้น น้ำมันจะใหญ่พี่น้อง แถวนี้มันบ่มีฟืนแล้วก็น้ำมันจะน้อยพี่น้อง เฮาลงไปใต้พุ้นแล้วก็เฮาสิไปก่อไฟอยู่ข้างล่างพุ้น ไปเผาตัวอุ่นเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาถึงจุดนี้แล้ว เฮาสิก่อไฟใส่ไหม บ่อนเก่านี้ เพราะว่าแถวนี้น้ำไหลแล้ว เฮาเฮ็ดมันจะสะอาดนะพี่น้อง มา 30 นาทีพี่น้อง โอเค ย่างตัวนี้กินแล้วก็สิเมือบ้านพี่น้อง นี่จะเป็นไส้ของตัวอุ่นพี่น้อง ไส้ตัวนี้แซ่บๆ เลย ไส้ตัวนี้ พอได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่พี่น้อง เฮาย่างตัวนี้กินแล้วก็สิเมือบ้าน เพิ่นว่า ถ้าว่าบ่ได้เฮาก็สินอนหนึ่งคืนเนาะ แต่ได้ตัวหนึ่งแล้วก็สิเมือบ้านแล้ว พอกินแล้วพี่น้อง ป้า พี่น้อง ความแซ่บพี่น้อง น้ำมันเยอะเลย น้ำมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันอ้วนนะ ส่วนนี้มันอ้วน มีน้ำมันเยอะพี่น้อง ขมมันพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำมันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สิเมือบ้านละ ช่วยกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อนายพรานเซย่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ถือว่าได้อ้นตัวหนึ่งพี่น้องนะ ช่วยกดติดตามเด้อ